วิ่งยาก
มีคนบอกว่าเห็นแกเล่นอันนี้ทีไรเขาปิดคลิปเลยทุกที
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอปป้าเนาะทาชิโอ
เก่าเลยคะ
เอาเหรอ ต้องเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วเหรอ
ใช่
ยังไม่สามล้านเลยถ้าเกิดสามล้าน subscribe จะเปลี่ยน intro แล้วแกจะได้ร้องเพลงด้วย
ไม่เอา
ถ้าเกิดสี่ล้าน subscribe ผมจะแก้ผ้าออกคลิป YouTube ไปดูห้าล้านแกจะได้แต่งตัวเซ็กซี่นะ
อันเนี้ย เพิ่มเป็นสามล้านเลยได้ปะ
ไม่คือช่วงนี้มันฝนตกครับแล้วแบบว่ารองเท้าผมมันครับแบบว่ามันเลอะน้ำไม่ได้มันเลอะมันเสียของครับทุกคนผมก็เลยต้องแบบว่าใช้สมองเซ็กซี่ของผมนะครับในการคิดคำนวณว่าใช้ชีวิตปกติที่แบบว่าเท้าอ่ะมันต้องไม่เลอะน้ำเว้ยฉันก็เลยคิดออกมาอย่างหนึ่งเว้ยสิ่งนั้น ก็คือ ขออุปกรณ์ครับ
อะไรอ่ะ
ไม้โยกเยก
ฮะ
เอาไม้โถกเถกมันคือของอะไรนะการเล่นไทย ใช่ไหมการเล่นพื้นบ้านของไทยเลยนะ
เป็นพื้นบ้าน ใช่
เออไม่รู้ได้ไงเนี่ยไม่เรียนประวัติศาสตร์หรือไงฮะ
แกเคยได้ยินชื่อนี้เหรอ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเท้าแกเหยียบน้ำเลอะไหม
เลอะ
แล้วเลอะบ้าไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกคนผมจะใช้ชีวิตบนไม้โถกเถกหนึ่งวัน
เลอะ
แกคอยช่วยจับฉันก่อนนะฉันฉันไม่เคยเล่น
มาต้องช่วยแกด้วย
แต่มันก็ดูไม่ยากครับทุกคนคือผมมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาอยู่แล้วมันก็แบบน่าจะ easy ครับ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แกเป็นบ้าอะไร
ฉันกลัวแกล้มอ่ะ
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ตีหัวไม่อยู่ด้วยแล้ว
balance เท้าเราอ่ะมันไม่ไม่สามารถเหยียบได้ทั้งอันอ่ะเพราะแบบมันต้องอยู่หลังไม้เว้ยเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะทิ้งมาข้างหลังตลอดนะผมต้องพยายามดันไปข้างหน้าถึงจะยืนได้ว่ะ
เด็กเขาเล่นกันได้ไงเด็กสมัยก่อน โคตรยากเลย
คือทุกคนคืออาจจะเห็นแบบมันเป็นแบบของไร้สาระจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่สาระนะมันมีที่มาที่ไปเว้ยคือยังไงนะ
เมื่อก่อนมันยังไม่มีรองเท้าเขาจะใช้สิ่งเนี้ยแทนรองเท้าในการเดินเวลาฝนตกใช่ไหมพี่น้ำมันไหลพื้นมันเปียก
อ่ะ เห็นไหมกูบอกแล้วการรองเท้าที่ออกเลอะน้ำ
เวลาฝนตกมันก็จะมีพวกสัตว์ที่มีพิษเล็กๆอย่างเช่นพวกตะขาบแมงป่องงู
เชี่ยนะ
ไม่ใช่ฟังก่อน
อ๋อ โอเค
เขาเลยต้องหาวิธีเอ๊ะทำไงดีนะแบบ
ออโต้เคออโต้เคยังไงดีนะออโต้เคออโต้เคกินแล้วแบบหน้าหน้าหน้าใสขึ้นไหมครับคนนั้นมาแล้วก็หน้าเด็ก
ให้ทำ
เนี่ยอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเก้า
ทำไมหน้าเนี่ยเหมือนสิบเก้า
อ่าสมองกูหรือเปล่าเอาว่าคือว่าสมัยก่อนเขาใช้เป็นแบบว่าเพื่อประโยชน์นะทุกคนจนกระทั่งแบบว่าคนเราสามารถผลิตรองเท้าออกมาได้อะเขาเลยใส่รองเท้าแทนอันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็เลยกลายเป็นการละเล่นของเด็กไทยแถว่ามันขึ้นยากมากทุกคน
ว้าว มันดูยากจริงทุกคน
แกลองไหม
ไม่เอาฉันทำไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบได้ทัชเมื่อกี้แกเข้าใจมาแล้วใช่ปะแกรู้สึกถึงวันแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ฉันรู้สึกถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกมาลองไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ลองใช้ตัวช่วยครับทุกคนเนื่องจากขึ้นเองมันยากนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนทีมงาน ดีมากก่อนที่เราจะเริ่มนะครับทุกคนผมจะให้ทีมงานช่วยกันจับก่อนผมจะได้แบบทรงตัวได้ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไมทางมันเป็นอย่างนั้นวะ
เดี๋ยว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  อย่าบิดอย่าบิดมีก็มีก็เอาเลย เดี๋ยวจะลองเดินไปข้างหน้านะครับทุกคน ขาไปอีกแล้ว
ขาซ้าย
เฮ้ยมันมันหมุนตลอดเวลาทุกคนมันทรงตัวไม่ได้ขาขวาไปก่อนขาขวา
ขวาข้างไหนพี่
มึงไง
ฟัง
เฮ้ย ผมเดินได้แล้ว
พี่ต้องข้ามน้ำให้ได้
เฮ้ยเล่นท่ายากว่ะพี่
หนึ่งสอง
ก้าวใหญ่จัง
เราจะไม่เหยียบน้ำไม่เหยียบน้ำ
มันเอ็นอยู่นะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กูเหนื่อยแล้วกูจะเอา เรื่องขึ้นไปซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ขวาขวา ยี่ไปเลยไปเลย กูลงกูลงกูลงก่อนกูลงก่อนไม่ไหวแล้ว เป็นไงมีประโยชน์เท้าผมไม่เปียกน้ำเลยเป็นยังไง
แกจะข้ามนะมันง่ายนิดเดียวเองแกก็แค่
ไป เริ่มภารกิจของเราเลยดีกว่า ไม้โถกเถกหนึ่งวัน
อะไรอะ โอ้โห
เฮ้ยมอง
แกแค่แกจะไปช้อปปิ้งแกต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มองไหม แกเห็นอะไรนี่นี่ไม่เห็นเนี่ยลองเดินผ่านนี่ เห็นที่ไหนเห็นที่ไหนใส่ชุดเขียวไม่มีใครมองเห็นมันเป็น green screen เป็นไงล่ะ
หนึ่งสองสามไป
กูจะถึงไม่ได้ไปเยอะ โอ้โหมือยกใจเกิน
ไกลมาก
ขวาขวาขวา ซ้ายซ้ายซ้าย
หนึ่งสอง
โอเคซ้าย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยขวา
เออไปงี้ไปงี้เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวชนชนชน ซ้ายซ้ายซ้าย ขวา
แกพอ
เราจะได้
แกทำไม่ได้แกยืนไม่ได้
เหมือนเอาพี่มาทำกายภาพบำบัด
เราจะถึงอยู่แล้วเราต้องไปช้อปปิ้ง
หันหันหันไปดู
ช้อปปิ้งอะไรแกหันไปดู
อ้าวเขายังไม่เปิดเหรอ
ใช่ ครับ
โอ้ยเอาจับยังไม่เปิด
ไม่
เอา โอเคทุกคน เราจะเข้าไปตรวจบ้านนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้บ้านกำลังเก็บ defect ก็ตอนนี้ครับทุกคนผมยืนด้วยตัวเองนะครับดูดีๆ ดูดีๆ
โอ้ยเหี้ยมึงแม่มึงเลย
เสียงอะไรวะไม่ได้ยินเลยภาพที่คนเห็นนะครับคือไม่มีใครเห็นเลยนะครับอันนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับอุ้ย ไม่มีแค่อากาศครับ โอ้ยอากาศอากาศมันแรงเหลือเกินอันนี้นี่คือเราจะทำเป็น green screen แบบว่าตัด green screen ออกเลยใช่ไหมคือไอ้พวกสีเขียวทั้งหมดตอนนี้ไม่มีใครเห็นเนาะ
ใช่ใช่ เออพี่เชื่อมือผม
ไหนเราทำท่าแบบเซ็กซี่ดิยังไงเขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วดิ
ไม่มีไม่มีเนี่ยผมมองอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นไม่เห็น
เอาเซ็กซี่ดิ มาลุย ไปครับ
เอ้าทำไมผมเป็นข้างขวาแล้ววะ
เออว่ะเอ็งซ้ายไหมเหรอ
เออ
เอาฮะ
สลับสลับ
เอ้ยนี่เออเออเดี๋ยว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 
เก่งเก่งตูดเก่ง
โอ้โห เดี๋ยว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 
เก่งเก่งกลับมาเก่งกลับมาพี่เก่งกลับมาเก่งกลับมาเออเออเออ
โอ้เดี๋ยว โอเค โอ้โห โอ้โหซ้ายซ้ายซ้าย
หนึ่งสอง
ซ้าย
เออเออ
ขวา
สอง
ซ้าย
หนึ่งสองเอ๊ะใหญ่ เออ
โอ้นี่มันกระเบื้องอะนะ
มา
มันจะลื่นมากเลยนะนี่นี่เดี๋ยวเอาไหลมา ไปซ้าย
ไอ้เอ๊ะ
ขวา ซ้าย
เอ๊ะ
เดี๋ยวปวดไหล่เฮ้ยขวา ซ้าย
อี
ขวา
สายติดสายติดสายสายสายติดสายติด
อ่า ไอ้ติดบิดบิดบิดตัวนั้นบิดตัวนั้นโอเคโอเค
โอเค
คือคือพี่เดินมาตรวจแบบนี้ก็ได้ อ่ะบูมทลิปมา แนะนำห้องน้ำ
นี่นะครับคนคือบ้านที่มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตร มีทั้งหมด เจ็ด ห้องนอน สิบห้า ห้องน้ำ ห้องน้ำแมว ห้องน้ำหมา ห้องน้ำลิง เรามีทุกอย่าง พร้อมที่จะเปิดขายนะครับ บ้านหลังนี้บอกเลยว่าฮวงจุ้ยเลขดีมาก หนึ่ง สาม
อืม
เดี๋ยวผมจะขอทำการตรวจห้องน้ำก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราหันหน้าอยู่ใช่ไหมมันจะเข้าลำบาก เดี๋ยวผมจะตรวจอย่างนี้เลย
โถส้วมโอเคไหม
โอ้โหมาโอ้โหเออต้องไปใกล้ๆถอย โอเคผมว่าห้องน้ำนี้ผ่านแล้วครับ
เออผ่านแล้ว
อืมผ่านดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมอยู่ระเบียงบ้านชั้นสองนะฮะก็ จากการตรวจ defect แล้วเนี่ย
โห นี
เก่งปะล่ะอย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะลม
่
พี่หมุนของพี่เองเลย
อืม ถือว่า ใช้ได้โอเค คิดว่าน่าจะผ่านแล้วแหละ
พี่มองบ้านอื่นแล้วพันพี่ผ่านได้ไงวะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเดินไปตรวจชั้นสามต่อ
หนึ่งสองสาม
ซ้าย มึงไปขาซ้ายมึงก้าวยาวไปอ่ะสั้นๆซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย เหี้ยกูเดินเองไม่ได้ไอ้เวรเนี่ยนี่คือกระจกที่เราเปลี่ยนนะเขาก็เปลี่ยนให้เราเรียบร้อยแล้วโอเค ตอนแรกมันจะมีรอยๆอยู่นะอันนี้เขาแบบแผ่นใหม่เลยยังไม่แกะ
กระจกลอยก็ดีกว่านี่พี่มันเท่นะเว้ยมันลอยได้
อ๋ออ๋อเอาว่ากระจกถ้าเกิดมันลอยมันจะเจ๋งกว่านี้ใช่ไหมงั้นอย่าคนตัดนะฮะ
ลอย
วิงการเดียม
ไม่เป็นไรพี่ผมว่ามันไม่ต้องลอยก็ดีแล้ว
เรดิโอ เฮ้ยเสียงอากาศอะไรไม่ได้ยินเลยวิงการเดียม
นี่คือความคิดด้านที่ดีของพี่
อ๋อกูเป็นแบดบอยวิงการเดียม
เราเรากลับสู่ด้านดีดีกว่าพี่
วิงการ
ห้าม
เดี๋ยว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 โอ้โหวิงการเดียมเดียวสัก โอเค สะใจกูแล้วไปกลับกลับกัน
ไม่น่าจะมีใครได้เห็นช็อตเมื่อกี้
นี่นะครับคนคือการใช้ไม้โถกเทกเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาไถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันดูไม่มั่นคงเลยพักกูเนี่ยโอเค
ไป
ไป
ฟ้าอันนี้มันเริ่มไปไกลแล้วนะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอลบอลผีเนี่ยเราลองดูดิเดี๋ยวเราเตะบอลมาข้างหน้าอยู่ดีบอลมันวิ่งเลี้ยงเลี้ยงลูกมาเองเลยบอลน่ะ เฮ้ย
ภารกิจสุดท้ายวันนี้พี่อยากเล่นเกมปะ
ฮะ พี่เป็นนักเล่นเกม
ไปเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว เกมวันนี้ที่หนูจะให้เล่นมีชื่อเกมว่าซิกแซกเตะบอล
คือซิกแซกให้ไปเตะบอล
ใช่ตรงตัวเลย
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
Come on baby.
โอ้ยไปกลับกลับกลับบ้าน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 
ให้ไวเลยพี่ให้ให้ไวเลย
ไปเร็ว ไปเร็ว เตรียมพร้อมซิกแซกนะซิกแซกนะ สามสองหนึ่งขวาขวาขวาไม่ขวาไปซ้ายขวา
ขวาไปซ้ายคืออะไรวะ
ขวาไปซ้ายขวาไปซ้าย
ซ้าย
เดี๋ยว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 กลับไปขวา ซ้าย
เอ้ยใหญ่ยา
ขวา เฮ้ยเริ่มได้แล้ววะ
ซ้ายซ้าย
ซ้าย เฮ้ยเริ่มคล่องแล้วเว้ยขวาขวา ซ้ายซ้ายซ้าย เอาซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยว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  เฮ้ยถึงแล้วขวา ซ้าย
ตั้งท่าตั้งท่า
ขวาขวาตั้งท่าซ้ายมันมันขวายกไปข้างหลัง นารูโตะ
เอาใหม่เอาใหม่
ขาขวาขวายกขา ขาคือซุปเปอร์ซุปเปอร์สามซุปเปอร์สามนี่เนี่ยขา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  อ๋อขาขวา ชี้ฟู ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไม่เข้า
เฮ้ยเขาเซฟได้พี่
เฮ้ยเดี๋ยวลูก
ไป
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยฟ้ามาจากไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเตะขาซ้ายโดดไปข้างหน้าขาขวา ยกขึ้นอย่ายกเยอะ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 
หนึ่งสองสาม ชนะชนะเราชนะเลยพี่
ชนะบ้านดูอยู่ที่เดิมเราต้องใช้วิชาดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
นี่อยากชนะเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล ผมจะใช้ชีวิตบนไม้โถกเถกหนึ่งวัน ดิจิตอล
อะไรเนี่ย
จับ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 
ชนะชนะ
นี่ครับคนใช้ชีวิตบนไม้โถกเทกหนึ่งวันถ้าไม่ใช่โอปปะโนะทัชิโยทำไม่ได้นี่ผมปรมาจารย์จะแบบไม่ต้องใช้มือจับไม้แล้วดูดิ เทพปะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงครับทุกคน กับการใช้ชีวิตบนไม้โถกเทกหนึ่งวันคนสมัยก่อนต้องเก่งมากเลยนะ
เก่งสุดๆทุกคน
ใช่ คือเนี่ยที่ผมทำได้ไงเพราะผมมีเวทมนต์นะทุกคนเห็นปะเนี่ยเป็นอากาศผมใช้แบบวิงการเรียมเรดิโอซา ซา
นี่นะเขานัดกันมา
ซา จริงๆมันเป็นการละเล่นเด็กไทยเนาะก็อยากให้รักษาประเพณีวัฒนธรรมนี้ไว้ หรือไม่ควรเพราะมันยากเกินไป
ทุกคนจะบอกว่าเมื่อก่อนนะคะเขาใช้อันนี้ใช่ปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีรองเท้าบูทไงก็เลยไม่ต้องใช้อันนี้แล้ว
รองเท้าบูทก็ยังไม่ตอบโจทย์อันนี้อยู่ดีนะถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นสูงถึงเข่าเนี่ยอันเนี้ยมันสามารถปรับให้สูงระดับนี้ได้สมัยก่อนที่เขาทำจริงๆมันจะสูงกว่านี้เยอะแต่เนี้ยเราปรับเพื่อให้แบบเล่นได้ง่ายขึ้นแต่
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
หรือพี่เล่นผิดวิธีหรือเปล่าจริงๆเขาต้องแบบอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
ก็ยังยาก อ้าว เออว่ะ
แล้วแกต้องยืนบนนี้หรือเปล่า
เออ
เออว่ะอันไหนลอง เอางั้นใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมเลยกดดิ่งด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกัน ซี เอ็ม นีโอขอพลังพิเศษแรงๆฟ้าผ่า ปิดคลิป